แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะฮะสวยมากนะครับเป็นรถที่บอกให้เลยว่าโคตรคุ้มค่าเลยวันนี้ ราคาจากสองล้านสามกว่านะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนี่ฮะ ซี ดี ไอ ดีเซลนะฮะวันนี้มันลงมาเหลือเพียงแค่เพื่อนๆฮะเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายารายงานตัวนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าโชว์รูมใหม่ของเรานะฮะนะครับโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยนะฮะบนเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับวันนี้นะฮะเราบอก ซี สองสองศูนย์ ดี ดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ คุ้มค่าเบาราคาแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับน่าใช้มากๆกับเจ้า BENZ C สองสองศูนย์ ดี ดีเซลนะครับเพื่อนครับนะฮะ คันนี้นะฮะเป็นรถสองมือก็จริงนะฮะนะครับบอกให้เลยว่า รถสองมือแต่เข้าศูนย์ตลอด เข้าศูนย์ตลอดเพื่อนๆฮะนะครับแล้วก็ได้สีเทาได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับได้รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่จุกจิกจู้จี้ซ่อมง่ายนะครับรถปีสิบสามจดทะเบียนปีสิบสี่นะฮะเป็นหน้านะฮะสุดท้ายแล้วนะฮะก่อน นะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับป้ายแดงคันนี้สองล้านกว่าเลย สองล้านกว่าได้เครื่องดีเซลเครื่อง Blue ตัวใหม่ Blue Efficiency ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ถือว่า คุ้มค่ามากๆนะครับเพื่อนๆนะฮะบอกให้เลยว่าน่าใช้จริงๆนะฮะนะฮะเอาเดี๋ยวเราหมุนรอบกันดีกว่านะครับเพื่อนๆฮะเราหมุนรอบหนึ่งหนึ่งรอบเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ได้ยางใหม่ปียี่สิบสามด้วยแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะฮะสวยมากนะครับเป็นรถที่บอกให้เลยว่าโคตรคุ้มค่าเลยวันนี้ ราคาจากสองล้านสามกว่านะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนี่ฮะ ซี ดี ไอ ดีเซลนะฮะวันนี้มันลงมาเหลือเพียงแค่เพื่อนๆฮะห้าแสนสองหมื่น เก้าพันบาทห้าสองเก้าใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะฮะห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะฮะโคตรคุ้มเลย เป็นเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะครับเป็นเบนซ์ไทยแลนด์เข้าศูนย์ตลอดนะฮะเป็นเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะครับเพื่อนฮะนะครับหาอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นเบนซินผมก็ไม่ค่อยเอาเข้ามาขายหรอกครับเพื่อนๆฮะตัวนี้คือดีเซลเลยดีเซลล้วนๆนะฮะไม่ไฮบริดนะฮะ ซ่อมง่ายไม่จุกจิกแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับเพื่อนๆฮะ แข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับเป็นเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะครับ ราคารถใหม่สองล้านสามกว่าวันนี้เหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ
สวย มาดู
กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะนะครับ กับเจ้าเบนซ์ C สองสองศูนย์ D ดีเซลนะครับ ภายในสวยมาก นะฮะรถคันนี้ซ่อมถึงนะฮะซ่อมถึงดูแลถึงเลขไมล์สองแสนแท้ๆสองแสนแปดพันกิโล สองแสนแปดพันกิโลแท้ๆเราขายเลขไมล์แท้ไม่หลอกเลขไมล์เครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์สองแสนไม่เยอะนะฮะไม่เหมือนเบนซินนะถ้าเลขเบนซินผมไม่เอามาขายเลย นี่เป็นดีเซลผมถึงกล้ามาขายเพราะว่ามัน แข็งแรงทนทานใช้งานหนักสมบุกสมบันได้เพื่อนๆฮะนะครับแล้วเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติครบถ้วนเลยนะฮะนะครับ เล่มครบเอกสารครบคู่มือครบ นะครับทุกอย่าง perfect หมด ขับโคตรดีเลยผมเพิ่งขับไปทานข้าวที่เซ็นทรัลศาลายามาตะกี้นี่เองนะฮะแล้วเพิ่งขับเข้ามา มารีวิวให้ท่านดูเลยนะครับเพื่อนๆครับให้ท่านสบายใจเลยนะฮะ นะครับ กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบภายในสวยซื้อไปไม่ต้องซ่อมสักบาทเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะ เขาเซ็ตช่วงล่างมาใหม่ยางใหม่เอี่ยมเลยปียี่สิบสามเลยนะฮะเอาเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆฮะ โคตรสวยเลยนะฮะนะครับยางปียี่สิบสามเลยนะครับ ใหม่ หรูหรานะครับ เบาะ memory สามจุดเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆสวยมากเลยฮะ เบาะ memory สามจุดเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยด้านหลังมีแอร์หลังให้ครบถ้วนเลยนะฮะโอ้โห สวัสดีครับพี่เอซุสครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ยามเย็นๆนะฮะมาเจอกันนะฮะแบบ นะพระอาทิตย์ ใกล้จะตกดินแล้วนะฮะก่อนพระอาทิตย์ตกดินเรามาพบกันก่อนนะฮะก่อนที่จะหมดวันวันนี้นะฮะเราได้รถสวยๆสภาพดีๆเลยมานำเสนอเพื่อนๆเลยนะครับว่าสวยหล่อๆเลยนะฮะสีเทาด้วยนะฮะ ย้ำนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะคุ้มค่าเบาราคานะครับ เป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์นะไม่ใช่รถ grey market นะฮะ เป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์นะเพื่อนๆนะฮะรถเบนซ์ไทยแลนด์เลยนะฮะนะครับนะครับไม่ใช่รถ grey market ไม่ใช่แบบสามสองนะฮะตอนนี้มีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะฮะเรื่องรถยนต์มือสองเราเอารถเบนซ์ ไทยแลนด์มาขายคุณนะฮะ Mercedes-Benz Thailand นะเข้าศูนย์ได้ทุกทั่วประเทศไทยเลยนะครับเพื่อนครับคันนี้รถปีสิบสาม จดทะเบียนปีสิบสี่นะฮะเป็นรถสองมือเข้าศูนย์ตลอดเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบนะฮะทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับให้เพื่อนๆซองหนังจาก Mercedes-Benz Thailand ครบนะครับทุกอย่างครบถ้วนเลยนะฮะ ซื้อจากเราเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยนะฮะราคานี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเรากล้าออกไปรับประกันให้คุณทุกคันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับไม่มี ดี เอส ไอ ไปหาท่านนะฮะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับเพื่อนครับมีลายเซ็นผมกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้นะออกรถฟรีดาวน์นะฮะ ออกรถฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆฮะห้าแสนสองหมื่น เก้าพัน บาท ผ่อน สี่ ปี หมื่นสามพัน ผ่อน ห้า ปี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ผ่อน หก ปี เก้าพันเจ็ดร้อย ผ่อน เจ็ด ปี แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆครับ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี ดีเซลล้วนๆนะฮะ ดีเซลล้วนๆนะครับ เพื่อนๆมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับนะฮะเพื่อนๆครับนะ book service ครบเอกสารครบคู่มือครบนะฮะนะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะฮะเพื่อนๆฮะนี่ฮะเอกสารทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆฮะทุกอย่างครบถ้วนเลยจาก Mercedes-Benz Thailand นะครับเพื่อนครับให้เพื่อนๆสบายใจเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับให้ท่านสบายใจนะฮะนะครับเอ้าผมไปอยู่หลังพวงมาลัยเขาแล้วกับเจ้า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D Diesel นะครับเพื่อนๆครับ C สองสองศูนย์ D Diesel เดี๋ยวผมปิดปิดเซ็นเซอร์ก่อนมันร้องตลอดเลยรุ่นนี้เซ็นเซอร์ร้องตลอดเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอาละครับเพื่อนๆฮะมา มาดูกันเลยเพื่อนๆฮะว่ามันดีแค่ไหนเพื่อนๆฮะนี่ฮะ โอ้โหเพื่อนดูดิฮะ เราถ่ายด้านหน้าโชว์รูมเราแล้วนะฮะโชว์รูมเราโชว์รูมใหม่เรามาตรฐานทันสมัยนะฮะใหญ่บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ติดถนนใหญ่บรมราชชนนี ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเลยนะฮะเยื้องๆ ก่อนถึงเซ็นทรัลศาลายา สามร้อยเมตรเนี่ยผมมองไปเห็นป้ายเซ็นทรัลมาเริ่มเทิมเลยเพื่อนฮะนะฮะ บอกให้เลยว่าขับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถที่แบบว่าเลี้ยวก็ไม่ดังขับก็ดีอัตราเร่งก็เยี่ยม เจ้าของเดิมพี่ดาวนะฮะเพิ่ง overhaul นะฮะทุกอย่างมาหมดเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะแล้วก็ไป set up มาใหม่หมดเลยทั้งคันเลยนะฮะหมดไปประมาณแสนห้าหมื่นบาทได้รถที่ดีไปใช้แล้วก็ได้รถที่บอกให้เลยว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าเออ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มคุ้มคุณคุ้มค่าสุดๆเลยนะฮะนะการเงินที่ท่านจ่ายกับสิ่งที่ท่านได้รับไปนะฮะนะห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับได้เบนซ์เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะดีเซลนะฮะดีเซลย้ำไม่ใช่เบนซินนะดีเซล สนใจจองจับจองได้เลยนะฮะบอกให้เลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆเลยเพราะมันได้เครื่องดีเซลแล้วก็นะครับราคานี้ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ไม่ต้องเสียแวตแล้วนะฮะราคานี้เงินสดๆนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะฮะซื้อรถกับเรา คุณไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะตามไปส่งคุณถึงหน้าบ้านคุณเลยนะฮะตามไปส่งคุณถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ